หนึ่งครับก็ก็แบบว่า
บ้าเหรอ
สิ่งสิ่งที่ผมอยากให้แอนมีคือความเข้าใจในดนตรี แล้วก็ผมก็บอกเขาไปแล้วบอกว่าก็คือถ้าจบซีซั่นไปไงครับ ก็ลองไปหาความรู้ด้านด้านดนตรีอะไรเพิ่มเติมกลับเข้าตัวไหม เพราะว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันสามารถทำให้ผ่อนคลายได้ มันไม่ติดอยู่กับโหมดนักร้องอย่างเดียว มันมันจะมาสามารถสื่อสารกับดนตรีที่มาเล่นกับเรา มันจะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรเงี้ย เหมือนแบบนักแสดงหลักก็ต้องมีนักแสดงประกอบ
อืม
เข้ามาให้ละครมันเต็มอิ่ม มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งเดียวที่อยากให้เติมเต็มได้ก็คือแบบ เรียนรู้ทฤษฎีดนตรีว่าทฤษฎีดนตรีมาไงเออดนตรีแนวนี้มันมาเพราะอย่างนี้ทุกๆคนนะครับ ถ้ามีถ้าสมมติเราเราศึกษาความรู้ทางด้านพวกเนี้ย
ทฤษฎีเลยเหรอ
ศึกษาไว้รู้ไว้ใช่ว่า แล้วมันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตจริงๆว่า เขาจะไม่สามารถด่าเราได้ว่าทำไมเราร้องเพี้ยน เขาจะไม่สามารถทำโน้นทำนี่กับเราได้ เพราะเรามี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 อะไรที่จะบอกเขาว่าเราไม่ผิด เราไม่ผิด เราไม่ผิด
เรา
ไม่ใช่ว่าเราร้องอย่างเดียว
เรา เพิ่มเติมไหมเริ่มจากเพลงที่ฟังอ่ะฟังให้เป็นก่อน
อืม
ฟังละเอียดขึ้นนะคะก็จะดี
อันนี้ผมบอก บอกว่า
ทุกคนนะไม่ใช่เขาอืม
ตอนตอนจบไป ตอนถ้าแบบหมดซีซั่นเงี้ยเสร็จปุ๊บไปหาความรู้เพิ่มเติมมา เพราะว่าเราเรียนมาอยู่แล้วไง มันเสียดายถ้าอย่างบางคนไม่ได้เรียนไม่เป็นไรหรอก แต่เราเรียนมา เรารู้มาบ้างอยู่แล้ว ควรจะกลับไปโกยของที่เราเรียนมา
นี่
กลับมาหน่อย
สง่าเปิด
มาเสริมอาวุธ
ใช่